วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อีกหนึ่งทางเหมือนกัน
อ๋อใช่
เรียกว่าเป็นทางก็แล้วกันพะโตปกติแล้วเนี่ยศิลปินดาราเอาง่ายๆทุกอาชีพนะถ้ามีความสามารถเป็นของตัวเองอันนั้นเป็นเรื่องที่ดีที่สุดความสามารถความขยันหมั่นเพียรนะคะแต่อีกหนึ่งทางมูเตลูก็อาจจะช่วยได้ค่ะ
อ่าฮะ ถูกต้อง ทางนี้มันต้องทำยังไงฮะ
ทางนี้เหรอคะลองมาฟังดูมันเป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมค่ะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะเน็ค
โอเค
นฤพลเจ้าตัวเนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งอารมณ์ดีงานก็น่าจะเยอะอยู่แล้วแบบเนอะความสามารถโอ้โหอันนี้ก็คือต้องบอกเลยว่าเขาเก่งมากแต่เจ้าตัวออกปากเลยว่าอืมเชื่อมั่นในตัวเองมากเพราะว่ามีโอกาสได้สัมผัสกับการมูเตลูทำบุญบริจาคโลงศพ
อ่าเอาเก่งเก่ง ใช่ โอ้แล้วยังไงชีวิตดีขึ้นมา
เขาบอกว่าอึ้ง
งานเข้าเลย
ใช่อึ้งเลยจนแทบไม่อยากจะเชื่อว่ามันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วนอกจากนี้เขาบอกนะคะว่าได้กูรูรุ่นพี่ร่วมค่ายแกรมมี่โกลด์เดินทางสายมูเตลูด้วยกันด้วยแต่จะเป็นใครไปฟังค่ะ
ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนหนึ่งที่พาผมเข้าวงการนี้คือพี่เต๋าภูศิลป์พี่เต๋าภูศิลป์คือคนที่ สายมูสุดปังเลยนะพี่เต๋าต้องเล่าย้อนกลับไปว่าผมกลับบ้านไปล่าสุด มีโอกาสได้ไปดูดวงพระยิปซีของหมอที่ผมศรัทธามากๆนะครับแกก็บอกว่าอะไรที่มันคลุมเครือคลุมเครืออยู่หนูต้องรีบไปแก้นะลูก หรือถ้าหนูไม่มีเวลาไปแก้ไปทำอะไรที่มันแบบเป็นกิจจลักษณะจริงๆก็ไปบริจาคโลงศพสิหลังจากนั้นผมต้องพูดตรงๆว่าผมไปดื่มกับเพื่อน แล้วคราวนี้ตื่นเช้ามาอยู่ดีๆพาไปทำบุญโลงศพเลยครับ หลังจากนั้นวันเดียวมีหนังติดต่อมา มีละครช่องวันติดต่อมาอีก แต่ก่อนผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งตอนนี้ผมเริ่มเชื่อ แปดสิบ แล้ว
นี่นะคุณผู้ชมเรื่องแบบนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลน่ะ
อ่าเชื่อไหม
เราก็เชื่อ
อ่าเพราะก็เป็นหนึ่งหมดคนเหมือนกัน
อุ้ยจริงๆวันนี้ดีนะเสื้อแขนยาวมองไม่เห็น
<laughs> อ๋อนี่เน็กรุ่นพี่เหมือนกัน <laughs> มาถามได้แต่แต่เข้าใจเข้าใจฝีไม้ลายมือก็เรื่องหนึ่งอันนี้ต้องมีอยู่แล้วแต่อะไรที่ทำให้จิตใจของเรามันมั่นคงเนี่ยก็ต้องไปด้วยนะ
<laughs> เพื่อนร่วมวงการ ใช่ ใช่ค่ะ ถูกแต่ถ้าอยากดูฝีไม้ลายมือของเน็กก็นี่เลยคุณผู้ชมบอดี้การ์ดหมอลำนี่จ้ากำลังเข้มข้นนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หนึ่งทุ่มตรงช่วงเวลาดีๆค่ะ
ถูก